เอาละทหารทุกคนตอนนี้เราต้องตั้งแนวรับให้ดีพวกมันอ้อมเราอยู่ทุกทิศไปพวกเรารุยมันปีนาโป เรามันอยู่ทุกทิศเลยท่านท่านกระจายกำลังเคลียร์ด้านหลังก่อนทุกคนนี่ยิงเข้าไป นี่เนี่ยตายซะนี่ ยิงเข้าไป ปีนาโป รุยไปเคลียร์ด้านหลังก่อนแนวรับด้านหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยิงเข้าไปเฮ้ยยังเหลือคนหนึ่งฝั่งนี้จัดแนวด้านหน้าด้วยพวกมันยังเหลืออยู่รบในพุ่มไม้โอ้โหนี่มาตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้จัดการมันเลยเราน่าจะชนะศึกนี้นะเราโดนล้อมเอาละมันหมดแม็กแล้วยิงเข้าไป เรียบร้อยตาย เอาละทุกคนตอนนี้เราต้องดักซุ่มแถวนี้ก่อนที่พวกเยอรมันมันจะมากันหมด sniper ครับจอไปอยู่บนหลังคาตรงนั้นคอยเฝ้าระวังให้พวกเรามันจะต้องกลับมาหาเราอีกแน่นอนครับจอ
ฟรีนปรักเฟลอปรีฟรีเตอร์เจสปรากเลอร์วีนาเฟิร์เอสโปรสเตอร์วีนาฟราโปรเฟ
เฮ้ยชิบหายละพวกมันมากันแล้วเฮ้ยต้องรีบไปบอกจ่าแล้วจ่าครับพวกมันมากันแล้วครับพวกมันมากันกี่คนประมาณกองทัพหนึ่งได้ครับจ่า โอเค sniper เจ้าไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมครับจ่าส่วนเจ้าสตีเฟนนายถือ RPG ไปหลบอยู่หลังโบสถ์และพอฉันให้สัญญาณแกค่อยออกมาได้เลยครับจ่าส่วนอีก2คนตามฉันมา ตามฉันมา แผนก็คือเราจะไปดักซุ่มยิงมันอยู่ประมาณปลายประตูตอนที่มันจะเข้ามาหาพวกเราเห็นไหมตรงนั้นแหละหันหลังมาเอเซอร์เอเซอร์โอ้สเปเซอร์ เอาละพวกเราตั้งรับไปดียิงเข้าไปตรงนั้น sniper ยิงให้หน่อยจากด้านบนเราเข้าได้ครับจ่าคอย
เอสปอร์เตอร์บาดาบา
โอ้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 นี่แน่โดนแน่นี่แน่ เอาละเอาละอุ๊บนี่แหละเล็งหัวหน้ามันเลยเล็งหัวหน้ามันนี่แน่ เฮ้โอเคนี่แน่ เฮ้ยคุณเป็น sniper ไงยิงไม่โดนเลยวะเนี่ยเอาละทุกคนทำตามแผนยิงเข้าไปหลบอยู่หลังหินสตีฟทำอะไรนะหลบอยู่หลังหินผมจะฆ่ามันเองครับท่านไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่
ไม่สตีฟไม่โอ้โหแม่งเอ้ยมันมี sniper ทุกคนระวังด้วย โอเคทุกคนทำตามแผนนะ RPG โอ้ถึงตาผมแล้วใช่ไหมครับจ่าโอเคเอาละไปกินซะนี่ RPG เป็นไงล่ะอ้าวชิบหายแล้วแม่งเอ้ยมันมาหาผมหมดแล้วเฮ้ยไม่โอ้โห ดีนะฉันหลบเก่งฉันหลบเก่งเฮ้ยโอ้ยโอ้โหหลบซิกแซกหลบซิกแซก sniper ช่วยยิงกูที่เฮ้ยเอ้ยเราช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่แน่ โอ้ขอบคุณมากไอ้สตีฟแม่งเอ้ยเกือบตายแล้วไม่หรอกกูเนี่ย ไม่ต้องห่วงฉันยิงแม่นอยู่แล้ว
สวัสดีครับนั่นชื่อสุปโรก็กลับมาดูเกมแทบจะได้กินมาต่อเดี๋ยวผมชอบเล่นนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นสงครามโลก World War 2 นะครับนะสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับนะซึ่งก็จะมีฝ่ายเขาเรียกว่าอะไร
ฝ่ายอเมริกาเจอกับฝ่ายเยอรมันหรือว่านาซีนะครับนะนโปเลียนไม่ใช่ <laughs> นโปเลียนมันฝรั่งเศส ฮิตเลอร์ให้ฮิตเลอร์นะครับนะโอ้โหซึ่งพวกฮิตเลอร์นะครับมีกำลังพลเยอะมากนะครับเยอะกว่าพวกฝ่ายอเมริกานะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับนะการเปิดฉากคลิปนี้จะเป็นยังไงไปมาแล้วนะครับนะสงครามโอ้โหนะครับนะฝั่งเยอรมันเยอะยังเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่โอ้โหยิงเข้าไปแล้ว โอ้โหนะครับฝั่งเยอรมันมึงอาวุธขี้โกงจังเลยว่านะครับนะยิงระเบิดมานะครับโอ้โหซึ่งฝั่งอเมริกาก็มีเหมือนกันนี่ โอ้โหแล้วฝั่งอเมริกาก็มีรถเกราะนะครับนะ ที่หุ้มไปด้วยกล่องนมนะครับ โอ้โหโดนพวกเรา โอ้โหนายพลคุ้มกันนายพลพวกเรานายพลถือปืนสั้นนะครับ
กูจะจัดแม่งว่านี่กูยิงไปเลยดอกนึงตายไปเลยกูตายตาม
นะครับนะตอนนี้นะครับเหลือแค่รถบ้านนะครับ โอ้โหโดนอาวุธถล่มยังไม่เป็นไรนะครับนะโอ้พวกนาซีเนี่ยอาวุธเยอะจริงๆเลยนะครับนะ พวกเราโอ้โห ไม่เป็นไรถึงแม้พวกเรากำลังจะตายเราก็ยังสู้จนโอ้โห ลมสุดท้ายนะครับดูดิพวกมันแม่งโคตรโหดเลยดินะครับนะมีหมอด้วยนะครับ โคตรโหด
แม่งเอ้ย
เอาครับต่อมาเราทหารอเมริกานะครับนั้นต้องมาเจอกับพวกนี้ สปาร์ตา โอ้โหเขามาโอ้ โอ้โหเละทหารสปาร์ตันกูเละนะครับแต่ก็มีบาลิสต้าคอยยิงอยู่ซับอยู่ด้านหลังนะครับนะ หุ้ยมันมีระเบิดไอ้นี่ด้วยว่ะระเบิดพิษนะครับนะระเบิดแก๊สนี่ระเบิดแก๊สมัสตาร์ดนะครับโอ้โหเรียบร้อยแอะตายนะครับนะเหล่าทหารสปาร์ตันก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับ เอาละครับต่อมาเราทหารอเมริกานะครับจะต้องมาเจอกับไอ้พวก เยอรมันกันอีกแล้วนะครับซึ่งคราวนี้กองชุดมันเยอะมากนะฮะไปพวกเราลุยมันลุยกองทัพกองทัพแรกของมันก่อนเลยนี่หัวหน้ามันใส่ชุดขาวนี่ยิงมันเลยพวกเราจัดการมันปีนาโปนี่ระเบิดนี่โอ้โหตอนนี้โคตรเจ๋งว่ะโอ้โห ระวังกองทัพที่ขวามันจะมาแล้วกองทัพด้านขวาระวังด้วยนี่ครับปืนกลนะครับโอ้โหบอบยิง โอ้ยเอาว่ะเรียกไปโอ้โหเอาละพวกเราเป็นทหารที่มีคุณภาพทหารอเมริกาเป็นทหารที่มีคุณภาพไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกเราจะแพ้เราแพ้แน่นะครับนะเนื่องจากจำนวนคนมันเยอะชิบหายเลยแต่พวกเราก็มีคุณภาพอยู่ดีเราก็สามารถจัดการมันได้นี่พวกนี้มันยังเป็นพวกกระจอกอยู่มันยังมาไม่ครบถึงแม้พวกเราจะมีกำลังพลที่น้อยกว่าแต่พวกเราเป็นโอ้โหนายทหารที่เก่งนี่แน่โอ้โหเอาดินี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะตายนะครับทหารนาซีโอ้
สรรเสริญปีนาโป นะครับนะผิดและผิดประเทศแล้วมึง
เอาละครับต่อมาเราทหารทั้ง6นะครับนะได้มาสำรวจพื้นที่ในเมืองร้างเมืองนี้นะครับนะซึ่งไม่มีใครอยู่เลยนะครับสั่งกองทัพมานะครับกองทัพได้สั่งเราทหารทั้ง6มานะครับนะซึ่งก็มีจ่าคอยนะครับเป็นผู้บัญชาการนะครับนะคอยสั่งเราลูกน้องฝีมือดีแต่ละคนนะครับนี่มีปืนกลด้วยนะครับนะ sniper ทุกอย่างพร้อมหมดเอาละไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนะในการสำรวจ เอาล่ะพวกเราค่อยๆเนาะอาจจะยังมีพวกไอ้พวกนาซีบ้าพวกนั้นอยู่เฮ้ยอย่าเดินนำดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะตัวอะไรวะนะเฮ้ย โอ้ยพวกเราเจอตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าโดดเข้าไปดิอ้าวกูโดนแดก
อ้าวช่วยด้วยครับหัวหน้ามันแดกผมนะครับมันไม่ได้ตีผมอ่ะมันแดกผมโอ้โห
เรียบร้อยนี่พวกเรายิงเข้าไปปืนกลใส่เข้าด้านหลังโอ้โห
ชนะขาดเลยว่ะ
นะครับนะ เป็นไงครับหัวหน้าผมทำดีไหมครับทำดีมากแต่เรายังไม่รู้ว่าพวกนี้มันคือตัวอะไรกันวะเนี่ยปีนาโป
นะครับนะเป็นอะไรแม่งชอบยกมือขึ้นอ๋อมันใช้พลังนะครับ
เอาละครับต่อมาเราทหารทั้ง6นะครับจะต้องมาเจอกับพวก sniper นะครับนะที่รอซุ่มโอ้โหดักยิงอยู่ด้านบนนะครับ
แฮ่เสร็จแล้วแน่ไอ้พวกตาอเมริกัน
เอาละพวกเราเดินไประวังให้ดีอาจจะมีพวกเฮ้ยนั่นไงตัวอะไรวะนะเฮ้ยเฮ้ยนี่ยิงเข้าไปโอ้โหเจอเป็นไงล่ะทีมงานคุณภาพทีมงานคุณภาพทีมงานคุณภาพของกองทัพนี่มีแค่6ตัวก็ชนะได้เว้ยเฮ้ยระวังด้วยเอ้าโอ้โหนี่เป็นไงล่ะระเบิดฉัน <laughs> ยังเหลือตัวอะไรอีกวะ
จ่าครับไม่ต้องเข้าไปครับเดี๋ยวผมสำรวจเองผมมีปืนกลไม่ต้องกลัวเดินขึ้นบันไดยากจังเลยว่าเกมบ้านนี่นะครับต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 าตับตับตาตับตาตับตาอ้าวจ่าไปไหนจ่าเดินไปไหนอ้าวปืนกลมึงเห็นจ่าไหมเนี่ย
โอ้ฉันไม่เห็นเนี่ยแต่ปืนฉันติดเนี่ยเอาออกทีดิ
เอาละจ่าเดี๋ยวผมทำหน้าที่นี้เองจ่าไม่ต้องเหนื่อยจ่าเหนื่อยมามากพอละเฮ้ยทำไมกูเดินขึ้นบันไดไม่ได้วะเนี่ยอ่ะเฮ้ย แม่งเอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยนะครับจ่ามึงทำอะไรเนี่ยโอ้โหจ่านะครับระเบิดทิ้งเลยนะครับอ๋อไอตัวนี้มันหลบอยู่ตรงนี้นะครับ
จ่าบอกโอ้กูไม่สนใจลูกน้องแล้วก็ระเบิดแม่งเลยนะครับนะ เรียบร้อย
เอาละครับต่อมามันจะต้อง
มาเจอกับโอ้โหเราหน่วยคอมมานโดนะครับหรือว่าทหารในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งมีโอ้โหอาวุธที่ทันสมัยกว่ายิงไกลกว่านะครับนะ sniper AWN นะครับแล้วก็โอ้โหปืน
อัตโนมัตินะครับนะมี M16 ด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าโอ้โหเรานักรบยุคสงครามโลกครั้งที่2จะสู้มันได้หรือเปล่านะครับนะไปดูกัน
เอาละพวกเราเดินต่อไประวังด้วยรู้สึกแม่งเดินอยู่กับที่หลายรอบแล้วอะไรวะน่ะเอ้ยระวังทุกคนเอ้ยไอ้สตีฟมึงเดินไปคนเดียวนะ
โอ้โหธนูตัวผมละจ่านี่โอ้โหผมบูแรกผมบูแรก
นี่โอ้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 นี่ระเบิดลงไป โอ้ยระวัง sniper ตัวหนึ่งยังอยู่ ไม่นะจ่าเราตายแล้วทุกคนยิงมันคืนแล้วโอ้โหหลบแล้วไอ้บ้านี่ sniper ล่วงไปแล้วปืนกลบอกเดี๋ยวฉันยิงมันเองนี่โอ้โหมันยิงฉันไม่โดน โอ้โหเหลือแต่นายคนเดียวแล้วไม่โอเคฉันจะหลบไม่ ตายโอ้โหแม่ง sniper ตัวเดียวนะครับนะฆ่าทั้งกองทัพเลยนะครับตอนนี้ยังเหลือตัวไหนอยู่นะครับนะเฮ้ยยังเหลือไอ้นี่นะครับไอ้นี่แกล้งตาย
กูเนียนไหมกูเนียนไหม กูเนียนไหม มันเห็นกูหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ sniper ตัวนี้นะครับก็เห็นนะครับนะแต่ก็ยิงไม่โดนสักทีนะครับนะดูดิยิงโดนแต่เพื่อนมันนะครับนะดูดิโอ้โหนะครับนะ นี่คือการล้มตายอย่างอนาถที่สุดนะครับ
และไอ้นี่ก็แกล้งตายแบบโคตรเจ๋งนะฮะ
เอาละครับตอนนี้นะครับไอ้ sniper นะครับเดินลงมาแล้วนะครับนะชิบหายแล้วยิงโดนแน่จังหวะนี้ไอ้ดีบอก
ยังไงมันก็ยังไม่เห็นกูหรอกมั้งนะมันน่าจะยังไม่เห็นผมนะ
โอ้โห
เริ่มไกลตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้ sniper บอกแกคิดว่าฉันน่ะไม่เห็นแกหรือไงเหรอไอ้ซื่อบื้อนี่มึงเตรียมตัวตายได้เลย นี่ยิงเข้าไป
โอ้โหนี่กูขนาดกูแกล้งตายเลยเนี่ยขนาดยิงไปไม่มีร้องเลยจักแอะ กูสัตว์จะลุกขึ้นแล้วนะครับว่าแบบกูยังไม่ตายนะ แล้วก็โดนยิงซ้ำไปนะครับตายเลยทีนี้ ตายของจริง
เอาละผมว่าพวกนี้ไม่ต้องเจอหน่วยรบเบียงเซ่นะครับสายบูโดยเฉพาะนะครับนะถือธงแล้วก็ถือเสียมนี่พร้อมลุยเอาละ
ล้มตายกันหมดเลยนะครับไม่ได้ใช้ปืนเลย
พวกเราโดนอีกแล้วระวังด้วย โอ้โหนี่แม่งลุยเดี่ยวอีกแล้วนะครับ
ตลอดเลยนี่แล้วมันก็ตายก่อนเพื่อน
เฮ้ยไปตายเว้ยเฮ้ยโอ้โหวิ่งเข้าไปบวกแบบ
โอ้ยไม่ตายด้วย
เฮ้ยแม่งอย่างกับแลมโบ้เลยครับไอ้นี่นี่เอ้าเหอะมานี่ว่าเตะหน้านะครับไอ้นี่แม่งโคตรเก่งเฮ้อฉันน่ะเป็นคอนท่ามาก่อนเว้ยเฮ้อรู้จักไหมคอนท่าน้องๆ
รู้จักไหมนะครับนะ
เป็นไงล่ะ ฉันถือปืนมือเดียวฆ่ามันด้วยซ้ำโหดขนาดไหนดูสิไอ้จานนี่มันก็เลิกยิงได้แล้วเลิกสั่งยิงได้แล้ว เอาละครับต่อมาจะต้องมาเจอกับบอส sniper นะครับนะซึ่งไอ้นี่เป็นพลแม่นปืนที่ยิงระยะทางไกลครั้งเดียวก็ตายแล้วนะครับนะแล้วก็มีลูกน้องมันอีกถึง6ตัวนะครับนะแล้วก็มีป้อมปราการรอยิงใส่ด้วยเอาละเว้ยเฮ้ยไปดูกันนะครับว่าเราทหารอเมริกาจะสู้ได้หรือเปล่าลุย
เอาใหม่นะครับนะมา
แล้วเอาละพวกเราระวังด้วยคราวนี้มันมีหัวหน้า sniper นะมันยิงเราจากระยะไกลได้เลยเห็นไหมบนด้านซ้ายเห็นไหมแล้วนะโอ๊ยระวังหลบด้วย นี่ระวังด้วยระวังด้วยระเบิดไป โอ้โหไม่นะผล พวกแก ระวัง sniper ด้านบนซ้ายมือด้วยโอ้กูโกรธแล้วนะเว้ยกูโกรธแล้วนะเว้ยเอาละเหลือมันกับป้อมปราการนี่เอาระเบิดไปกินนี่ต้องโทรหาเครื่องบินมายิงให้นะครับนะเอาละตอนนี้แกตายแน่แกตายแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหตั้งใจระเบิดตัวเองตอนนี้เหลือผมแล้วสิเนอะจอตอนนี้เหลือใครบ้างเอาละนี่ยิงเข้าไปนะครับจังหวะนี้นะครับยิงป้อมปราการนะครับนะเป็นพลแม่นปืนนะครับยิงจากระยะทางไกลนะครับนะตอนนี้ทหารอเมริกาเหลือ2ตัวนะครับนะเอาละเหลือปืนกลเดี๋ยวฉันจะตั้งยิงแล้วนะ ชุบกันฉันด้วยจอห์นนี่เอาละมาฉันขอเล็งแม่นๆก่อนนะเล็งแม่นๆเล็งแม่นๆเดี๋ยวว่าเล็งแม่นๆโอ้ยฉันไม่รู้แล้วฉันจะเดินเข้าไปแล้วยิงใกล้ๆแม่งยิงไม่โดนสักทีไอ้นี่แม่งมีเกาะกันบังมีกล่องเป็นนมอะไรวะเนี่ยเกาะกันบังนี่ยิงระยะประชิดทำไมมันยังไม่ตายวะส่วนไอ้นี่มัน
นี่มึงเข้ามาเขตกูฆ่าทิ้งนะครับนะ
หุยนะครับไอ้นี่บอกโอ้ยไม่นะจอห์นนี่มึงตายแล้วชิบหายแล้ว ฉันยังตั้งเป้าไม่ได้โอ้โหตอนยิงดอกแรกไป ฉันยังยิงไม่ได้ยิงไปดียิงไปดิยิงไปดิ
นี่แค่นี้เองปะโถเอ้ยต้องให้กูเล่นเองนะครับนะ กลายเป็นว่ากูโกงไปเลยนะครับ <laughs> แม่งมันไม่ยิงสักทีอ่ะมันมีโอกาสยิงอ่ะปะโถแม่ง
เอาล่ะคราวนี้ฝั่งเยอรมันเอาจริงนะครับก็คือฮิตเลอร์ลงมาที่นี่เองเลยนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าฮิตเลอร์มานะครับพวกโอ้โหนาซีจะต้องมาคุ้มกันนะครับเราทหารซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหมีครบเครื่องนะครับนะพร้อมฆ่านะครับนะซึ่งพวกมันมีมือซ้ายกับมือขวานะครับนะเป็นนายพลแซนดอฟนะครับนะอันนี้ไม่รู้ชื่อนะพูดมั่วนะครับนะ แล้วก็
นายเจียมเจียมนะครับทำไมชื่อไทยอย่างเลยวะคนเยอรมัน
นะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาละซึ่งฮิตเลอร์เจอแน่นะครับจังหวะนี้ซึ่งตอนนี้นะครับเราทหารอเมริกามีแค่6คนนะครับนะซึ่งมันคือกองกำลังข่อยนะครับนะซึ่งก็มีกันแค่นี้แต่ก็มาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เฮ้ยเอาล่ะทุกคนฉันขอปลุกกำลังใจก่อนนะก่อนที่พวกเราจะตายพวกเราต้องชนะปีนาโป ปีนาโป เพื่อโลกที่ดีกว่า
เอาฮะตายแล้วหนึ่งนะครับนะ
เอายังไม่ตายเหอะพวกเรามีทหารทุนภาพโอ้โหพวกมันวิ่งมาแล้วโอ้โหนี่คือสู้แบบโง่ๆเลยนะเนี่ย
ชิบหายแล้วโอ้โหโอ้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 จ่าคอยครับโอ้โหโอ้โหมันวิ่งเข้ามาแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยใส่เสื้อขาวโอ้โหตายนะครับนะไม่มีทางชนะนะครับนะเราทหารข่อยมือดีของอเมริกานะครับสู้กับจำนวนคนของนาซีไม่ได้เดี๋ยวดูเพียบเลยแม่ง
เอาละซึ่งตอนนี้เราทหารของอเมริกานะครับก็ได้ถึงเวลาเผด็จศึกเอากองกำลังมาหมดเท่าที่มีนะครับนี่โอ้โหไม่ว่าจะเป็นหน่วย ยิงปืนกลนะครับนะปืนอะไรวะเนี่ย M3 อะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนี่มั่วนะครับนะแล้วก็ปืน M1
ใช่ไหมวะนะครับนะ
นะครับแล้วก็โอ้โหมีเพียบเลยแล้วก็มี RPG เอาดิมาแล้วก็มี medic ด้วยนะครับนะหมอแพทย์สนามนะครับเอาสิมาดูกันนะครับว่าจะสู้บักฮิตเลอร์ได้หรือเปล่านะครับที่มีกำลังพลที่โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยนะครับนะชุดนี้เอาละแล้วจบกันไปในคลิปนี้นะครับนะพวกเราไม่ได้สู้เพื่อใครทั้งสิ้นแต่พวกเราสู้เพื่อปีนาโป ตึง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 โอ้ยมาแล้วนะครับนะสงครามที่โอ้โหที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงโอ้โหดูโยนระเบิดใส่พวกตัวเองก็มีนะครับนะทีมยิงเข้าไปแล้วอย่าหลุดช่องว่างตรงนี้ โอ้โหลุยมันปีนาโป นี่คือสงครามที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เพื่อโลกที่ดีกว่าอย่าให้ฮิตเลอร์ฆ่าคนยิวเด็ดขาดนี่จัดการมันโอ้โหนะครับนะ โอ้โหยิงเข้าไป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 ระวังด้วยพวกทหารเสื้อขาวของพวกมันน่ะเยอรมันน่ะพวกมันโหดมากระวังระวังกันไว้ให้ดีเฮ้ยทุกคนคุ้มจันจ่าคอยเดี๋ยวนี้คุ้มจันจ่าคอยจ่าคอย
แอะตายแล้วชิบ
หายแล้วพวกเราเจอพวกเรานี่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 ดูหน่วยปืนกลนะครับนอนยิงโคตรเจ๋งเอาละมันยิงเราไม่โดนหรอกเพราะพวกเรานอนยิงไงล่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับนะเอาไอ้มือซ้ายไอ้มือซ้ายยังอยู่แล้วอดอล์ฟฮิตเลอร์ก็ยังอยู่ไอ้มือขวาก็ยังอยู่ด้วย
นี่มือขวานะครับมาคุมกองทัพเยอรมัน สีผิวคนดำนะครับนะสีผิวพวกเสื้อดำนะครับส่วนเสื้อขาวนะครับจะมีนายพลคนนี้คุมอยู่นะครับแล้วก็ฮิตเลอร์เอาล่ะฉันจะไปจัดการในพวกทหาร อเมริกาจนหมดโอ้โหซึ่งทหารอเมริกาโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับนะตอนนี้เหลือไอ้หนุ่มคนนี้คนเดียวนะครับนะมาสู้กันมาดูกันนะครับมันจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหดูดีๆฉันขอสู้จนวินาทีสุดท้ายเพื่ออเมริกาเพื่อปีนาโปเพื่อโรคคอยนี่นี่นี่พวกเรายิงเข้าไปตึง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 มันยิงใส่ใครวะน่ะ
ในขณะมันยิงใส่ใครอะท่านผู้ชมมันยิงใส่ใครอะในขณะมันไม่ได้ยิงใส่นี่ใช่ไหม
ซึ่งไอ้นี่บอกว่าจะขอสู้ตายสู้ตายจริงๆ
อ่ะเรียบร้อยนะครับตาย นะครับ เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่นะครับโอ้ฉันหลบอยู่ในตัวคน
เอาตายแอะ
เฮ้ยฮิตโล นะครับตะกี้เห็นไหมมันพูดนะครับให้ฮิตเลอร์นะครับนะสามผู้นำชั้นยอดดูดินะครับนี่ให้ฮิตโลให้ฮิตโล
ให้ฮิตเลอร์ทุกคน
นะครับนะ ให้ฮิตโลนะครับให้ฮิตโล
ให้ฮิตเลอร์นะครับนะแม่งให้เมียฮิตเลอร์ได้ว่ะ
นะครับนะโอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับสำหรับสงครามโลกนะครับนะก็ พวกนี้นะครับถล่มเละนะครับนะดูดิขนาดเขาตายแล้วยัง
วิปริตมาเล่นกับศพต่อด้วยนะครับนะไอ้พวกนี้มันโรคจิตจริงๆเลยนะครับนะดูดิ
ไปฮิโลไอฮิโล นะครับนะ
พอแค่นี้แหละนะครับสำหรับสงครามโลกครั้งที่2บ๊ายบายจุ๊บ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 